ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
11:32 นาทีครับ
ครับปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ 10 มกราคม พุทธศักราช 2560 ครับ อยู่กับผมเฉลิมชัย ศิรินันทวิทยาและคุณรัชพล เหล่าวานิชนะครับ ไปดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยกันก่อนเลยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ปรากฏว่าวันนี้หุ้นไทยบวกได้หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยมีแรงเทขายลงมาหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
นะครับ วันนี้ก็บวกไปครับณปัจจุบันอยู่ที่ 1,568.49 จุด บวกมา 4.41 จุดนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 0.27% ครับ ตลาดหุ้นไทยยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ๆนะครับ ยังรอดูนโยบายของคุณทรัมป์นะฮะประธานาธิบดี
ประธานาธิบดี
แม่ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ ก็พรุ่งนี้แหละฮะ เดี๋ยวจะรู้กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ รวมไปถึงเดี๋ยววันที่ 11 ถึง 20 มกราคมนะครับ ก็ติดตามพวกคาดการณ์งบกลุ่มธนาคารนะฮะ ก็จะมีการคาดหมายกันละครับว่าพวกปล่อยสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นกลับคืนมานะครับ
หมายถึงอะไรแบงค์ไทยเหรอ
แบงค์ไทยนะฮะ
อืม
ซึ่งก็คือแบงค์ไทยเนี่ย
ที่ผมกระซิบอีกเรื่องอ่ะคุณเอาแบงค์ไทยก่อนก็ได้
เรื่อง ไม่ตอนนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของรถคันแรกเนี่ยมันเบาบางลงแล้ว
ก็มันโหมัน5 ปีแล้ว
5 ปีพอดี 5 ปีดีดักแล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
มันเป็นหนี้เน่าไปหมดแล้ว ตัดศูนย์เสริญแล้ว
ตอนนี้เนี่ยพวกแบงค์ที่ทำสินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยก็จะเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ปวดหัวกันไปนะฮะพี่โก้จะพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
ไม่ผมแว่วๆว่าที่ผมเคยพูดว่าผมรู้สึกว่าธุรกิจอสังหาเนี่ยมันกำลังสโลซบเนี่ย เขาก็มีการพูดคุยกัน
ถึงขนาดไหน
ก็กลับมาเหมือนเดิมอีกฮะลด แลกแจกแถมอีกแล้วฮะ
เดี๋ยวจะมี
กระแสข่าวว่ากันว่าก็จะ ลดค่าธรรมเนียมการโอน 2% เหลือ 0.01 แล้วค่าจดจำนองจาก 1 เหลือ 0.01 อีกแล้ว
อ้าวงั้นเตรียมให้พร้อมนะครับใครต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ตอนนี้
ตกลงจะขึ้นไปทำไมเนี่ยไอ้ผมก็ดันซื้อดันขายตอนช่วงที่มันขึ้น ไอ้ตอนลดไม่ได้ซื้อได้ขาย ปวดหัวจริงๆแล้วงี้ไงเราก็ต้องรอ
แต่ต้องดูนะมาตรการว่าไง รอไหม
เฮ้ยมันมีผลเยอะนะ
คือตอนนี้ก็รอ
จาก 2% เหลือ 0.01 นี่หูไรตังนะ
ก็พี่เอาข่าวนี้มาปล่อยเพราะฉะนั้นเนี่ย
เฮ้ยหุ้นอสังหามขึ้นไปแล้ว
ช่วงนี้เนี่ยอสังหาเนี่ยตอนนี้ยังมีการโอนกันน้อยแน่นอนแหละจนกว่า
ข่าวมันออกมาแล้วมันกระซิบกันดังผมก็เอามากระซิบต่อ
แม่ อ่ะ
ไม่ใช่เป็นคนลีกคนอื่นเขาลีก
นะอ่ะนี่ก็คือภาพที่เราบ่งบอกกันไว้ครับไปดู5อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดกันดีกว่าฮะอันดับ1ครับบ้านปูครับ19บาท90สตางค์ครับบวกมา20สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็
อืม
1.02% อันดับ2 KTB ครับ18บาท70สตางค์นะครับบวกมา30สตางค์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 1.63% อันดับที่3นะครับ KBank ครับบวกมานะครับ 1.88% ครับหรือว่า 3.50 บาทนะครับมาอยู่ที่189บาท50สตางค์อันดับที่4ครับ SCB ครับเสมอตัวอยู่ที่156บาท50สตางค์อันดับที่5แบงก์อีกแล้วฮะ BBL ครับธนาคารกรุงเทพนะครับอยู่ที่166บาท50สตางค์ครับบวกมา2บาท50นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 1.52% ตอนนี้แบงก์รับข่าวที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่พี่โก้ว่าหรือเปล่า
โอ้แบงค์ขึ้นหมดเลยนะ อืม
โดยเฉพาะการโอนอสังหาริมทรัพย์คือการโอน
คือถ้ามันลดค่าจดจำนองเนี่ยมันไม่ใช่หรือไอ้ลดอะไรหลายเรื่องอะนะมันไม่ใช่เฉพาะธุรกิจอสังหามันจะดีขึ้นนะมันก็แบงก์มันก็ปล่อยสินเชื่อง่ายขึ้นด้วยอะเนาะ
ครับ ค่าโอนจดจำนอง รวมไปถึงวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพที่ออกมาในวันนี้นะฮะ
อืม ครับ
วันนี้คุยอะไรกันต่อ
อ่ะเดี๋ยววันนี้คุยกับคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย Communication ของบลจ.บัวหลวงก็มาว่ากันต่อเกี่ยวกับเรื่อง นี่แหละการวางแผนในการ เรียกว่าอะไรการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยโจทย์ง่ายๆที่เราควรจะตั้งเนี่ย คืออะไร
ต้องมีโจทย์นะบางคนเอาแค่ผลตอบแทนอย่างเดียวไม่ใช่
ผมเนี่ยมักจะโดนถามง่ายๆซื้ออะไรดีพี่ ง่ายจริงๆเขาบอกให้
<laughs> แล้วพี่ตอบเขาไปว่าไง
คุยกันก่อนไหม แล้วก็ค่อยๆถาม
<laughs> เออ
อืม
อ่ะเดี๋ยววันนี้ได้รู้เรื่องการตั้งโจทย์ครับพักสักครู่ฮะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
มาคุยคุณเสกสรรโตวิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่าย Communication ของบลจ.บัวหลวงกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
มาว่ากันเรื่องการอะไรล่ะเลือกกองทุนให้เหมาะกับโจทย์ที่เรากำหนดนะแบบง่ายๆมาคุยกันต่อ
ครับผมก็สืบเนื่องจากที่แล้วนะครับที่คุยคุณรัชพลไว้เราก็พูดถึงเรื่องของ หลักคิดแล้วก็วิธีวางโจทย์ของตัวเรานะครับว่าจริงๆแล้วเงินจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยมันควรจะเก็บยังไงควรจะคิดยังไงนะครับแล้วก็
อืม อืม
อะไรที่ต้องระมัดระวังอะไรที่เป็นข้อจำกัดผมจะเน้นย้ำเรื่องของข้อจำกัดของความเสี่ยงมากกว่าความต้องการนะครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่จะบอกว่าสุดท้ายแล้วมันจะได้ไม่ได้นะครับมีเป็นความจำเป็นของแต่ละบุคคลซึ่งอันนี้ไม่เหมือนกัน
อืม
ครับทีนี้ เรามาพูดถึงเรื่องของแล้วจะเลือกกองยังไงเลือก Product ยังไงอย่างแรกเลยเนี่ยสมมติเราบอกว่า ถ้าเงินสำหรับหมุนในสภาพคล่องนะครับอันนี้บอกเราว่าเลยไว้ในบัญชีออมทรัพย์
อืม
นะครับถ้าไว้ก็ Money Market
อืม
กองทุนพวกบริหารสภาพคล่องอันนี้ของธนาคารต่างๆแต่ว่า
อืม
บัญชีออมทรัพย์คุณต้องมีไว้เพราะ Money Market ใช้เวลา1วันในการเอาออก
อืม
อืม
นะครับอันนี้คือข้อจำกัดละที่บอกเมื่อกี้นะครับความเสี่ยงต่ำโอเคไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เงินสำรองใช้จ่ายยามฉุกเฉินนะครับเงินสำรองใช้จ่ายยามฉุกเฉินเนี่ยก็คำแนะนำก็จะมีหลากหลายนะครับบางคนก็บอกว่าให้ไว้กับบัญชีธนาคารนั่นแหละเพราะว่าจะได้ถอนได้ง่ายนะครับบางคนก็บอกว่าไว้พวกกองทุนบริหารสภาพคล่องก็ได้นะครับ
อืม อืม
อันนี้นี่มันอยู่อย่างนี้ครับเวลาเราพูดกันเราบอกว่าใช้จ่ายยามฉุกเฉินเนี่ยเรามักจะบอกว่าควรจะมีสักอาจจะเป็น x เท่า 4-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ 4-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนแสดงว่าเราตั้งใจว่ากรณีที่ฉุกเฉินแล้วเราไม่มีรายได้เราจะได้ใช้เงินก้อนนี้ได้
อืม
ในการเลี้ยงดูดำรงชีพของเราไป 4-6 เดือน
อืม
นะครับในระหว่างหาเงินใหม่หรือระหว่างใดๆก็ตามแหละทีนี้มันก็มีประเด็นอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินอื่นจำเป็นอื่นเราควรใช้เงินก้อนนี้ไหม
อืม
อืม
อย่างเช่นสมมติเอาตัวอย่างนะครับสมมติว่าประสบอุบัติเหตุ
อ่าฮะ
อุบัติเหตุคือรายได้เงินเดือนยังมีนี่แหละครับแต่ประสบอุบัติเหตุต้องรักษาตัวหรือว่าอาจจะเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อน
อืม
อันนี้ถ้าสมมุติเราจะดึงก้อนเงินก้อนนี้ไปใช้ด้วยความจำเป็นอันนี้ต้องคิดดีๆนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะเป็นการใช้ยามฉุกเฉินเหมือนกันชื่อหลักๆมันเหมือนกัน
อืม
แต่วัตถุประสงค์ มันไม่ตรงละ
อืม
นะครับมันไม่ตรงแล้วถ้าเราดึงเงินก้อนนั้นไปใช้เราต้องรีบเติมออกมาเราต้องรีบ
เติมกลับ
เติมกลับครับเติมกลับสำหรับวัตถุประสงค์ของตัวเองกรณี
อืม
4-6 เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือนที่เราอาจจำเป็นต้องใช้
อืม
นะครับก็วิธีการแบบนี้เนี่ยถ้าถามผมถ้าเรามองในวัตถุประสงค์แรกของ6เท่า 4-6 ค่าใช้จ่ายรายเดือนเงินที่เก็บเนี่ยเราอาจสามารถจะเก็บได้หลากหลายแบบครับอันนี้เราลองเอา product หรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินต่างๆมาวางเราจะพบว่า
ครับ
คุณจะไว้บัญชีออมทรัพย์ก็ได้
อืม
นะครับกดได้เร็วหรืออาจจะไม่ต้องบัญชีออมทรัพย์ทั้งหมดบางส่วนคุณอาจจะไว้บัญชีฝากประจำก็ได้
อืม
คำถามคือทำไมไว้ฝากประจำล่ะในเมื่อมันถอนไม่ได้ไม่ใช่เหรอฝากประจำถอนได้เพียงแต่คุณไม่ได้ดอก
แต่มันกลับไปได้ดอกเบี้ยต่ำ
ไม่มีดอกเบี้ย
เบี้ยในรอบนั้นแค่นั้นเอง
อืม
สมมติผมบอกว่าผมฝากประจำ3 เดือน ฝากประจำ3 เดือนไว้นะครับหรือฝากประจำ6 เดือนไว้ ดอกเบี้ยมันดีกว่าออมทรัพย์อยู่แล้ว
อืมฮึ
วันที่คุณถอน มีความจำเป็นคุณก็จะไม่ได้ในงวดนั้นนั้นเฉย
อืม
อืม
ๆเอาไหมครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้เกิดเหตุอะไรที่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนนี้เงินก้อนนี้ก็เป็นเงินออมของคุณไปเรื่อยๆมันก็สามารถให้ดอกผลที่ดีกว่าบัญชีออมทรัพย์ของคุณไปได้เรื่อยๆนะครับเพียงแต่อย่าใส่ไว้ทั้งหมดแค่นั้นเองเพราะว่ากรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นอย่างกรณีที่2ที่ยกตัวอย่างเนี่ยถ้าเกิดมันต้องมาดึงแอทแทกเงินก้อนนี้มันจะได้มีเผื่อเหลือเผื่อขาดอันนี้แต่ละท่านวางโจทย์ของตัวเอง
อืม อืม อืม
นะครับหรืออาจจะใช้บัญชีประเภทกองทุนบริหารสภาพคล่อง Money Market
อืมอืม
ต่างๆคล้ายๆอันแรกก็ได้แต่แยกบัญชีกันไว้นะครับ ระหว่างกองหนึ่งที่ไว้สำหรับบริหารสภาพคล่องเงินหมุนในแต่ละเดือนกับอีกกองหนึ่งไว้สำหรับ
อืม
สำรองยามฉุกเฉินโดยส่วนตัวผมแยกเลยจะได้ไม่ปนกันเดี๋ยวเผลอแล้วมันดึงออกไปใช้
อืม ครับ
นะครับก็ทีนี้พอวัตถุประสงค์แต่ละคนละวัตถุประสงค์แต่ละคนก็อาจจะมีบางคนที่ อยากจะลงทุนและอยากจะได้เหมือนกับมีผลตอบแทนหรือว่าคาดหวังที่มันดีกว่าเงินเฟ้อ
อือฮึ
นะครับแต่ว่าอยากจะได้เงินที่มันเอามาใช้จ่ายอันนี้คุณก็ต้องเลือกว่า Product ที่เหมาะกับคุณคืออะไรล่ะก็ต้องเป็นกองที่มีการจ่ายปันผลละ
อืม อือฮึ
อืม
หรืออย่างน้อยต้องมีขายคืนอัตโนมัติละ
อือฮึ
นะครับแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วความต้องการความจำเป็นนะครับความต้องการเป็นข้อจำกัดของไอ้เงินที่มาใช้สม่ำเสมอน่ะมีมากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้าไม่ได้มีมากคือประเภทว่ามีได้ก็ดี
ไม่มีก็ไม่เสียหาย
ไม่ดีไม่เสียหายอย่างเงี้ยแล้วลงทุนยาวได้5 ปี7 ปีได้อะไรเงี้ยคุณอาจจะเลือกกองหุ้นที่มีจ่ายปันผล
อืม เออไม่จ่ายหรือจ่าย
อืม
จ่ายที่จ่ายปันผล
อือฮึอือฮึ
นะครับเพราะว่าถ้าคำว่ากองหุ้นที่จ่ายปันผลเพราะอะไรเพราะถ้ามันมีก็ดี
อืม
แต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรถูกไหมครับเมื่อกี้เราถึงเช็คเราความจำเป็นแค่ไหน
อืมอือฮึ อืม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 
อย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติบอกว่าคุณเป็นคนที่อยู่วัยเกษียณแล้ว นะครับมีเงินต้องใช้ คือต้องใช้เงินจากเงินเก็บเงินออมเนี่ยแหละ
คือทุกเดือนต้องมีค่าใช้จ่าย
ทุกเดือนต้องมีอย่างเงี้ยการที่คุณมาไว้กองพวกนี้อาจจะไม่เหมาะละ
อืม
นะครับแต่อาจจะแบ่งได้
อืม
แบ่งส่วนหนึ่งที่ไว้ในพวกกองตราสารหนี้ถูกไหมครับหรือว่า BC เนี่ยเพื่อวัยเกษียณของบลจ.บัวหลวงที่สามารถดึงออกมาใช้ได้อย่างเงี้ย
อืมฮึ อืมอืม อืม
แต่ส่วนที่เหลือคุณอาจจะไปใส่ไว้กองหุ้นที่มีจ่ายปันผลบ้าง
อืม
นะครับตามสัดส่วนที่เหมาะสมอันนี้กลับไปโจทย์แรกก่อนที่ไม่ใช่ของวันนี้
อืม
อืม
คือถ้าสมมุติว่าคุณจะใส่หุ้นสำหรับเงินเกษียณแล้วมันก็ไม่ควรสัก20ไม่ควรเกินสัก 20% ของพอร์ตโดยรวม
อืม
นะครับหรือบางคนบอกว่าในส่วนของตราสารหนี้เนี่ยอาจจะแบ่งบางส่วนไปใส่พวกกองอสังหาริมทรัพย์
อืมฮึ
กองโครงสร้างพื้นฐานนะครับเพื่อมีรายได้สม่ำเสมอคาดหวัง
อืมฮึ เพราะมันก็มีปันผลเหมือนกัน
เป็นรายไตรมาสแบบนั้นใช่ครับ
อืม
อันนั้นก็อาจจะมีความสม่ำเสมอมากกว่ากองหุ้นอีก
อืม
ถูกไหมครับแม้แต่ว่าบางช่วงมันอาจจะไม่หวือหวาหรือว่าได้ไม่เยอะเท่าแต่ว่ามันก็มีความนิ่งๆแน่ๆนอนๆของมันในระดับหนึ่ง
อืม
นะครับก็อันนี้ต้องพิจารณาเลือกกองให้ดีแล้วที่สำคัญก็คืออย่าเอาไปใส่ทั้งหมดนะ
ครับ อืม
เพราะราคามันหมุนราคามันจดทะเบียนในตลาดมันจะมีขึ้นลงตามภาวะของตลาดด้วย
อืมฮึ อืมฮึ
แม้ว่ามันจะไม่หวือหวาเหมือนหุ้นก็ตามแต่มันก็ยังมีขึ้นลง
อืม
และเวลาเราซื้อกองใดกองหนึ่งมันเป็นความเสี่ยงของกองนั้นโดยตรง
อืม
นะครับอันนี้จะต่างจากกองทุนหุ้นละ
อืม
อันนี้กลับมาย้ำเรื่องข้อจำกัดความเสี่ยงอย่างที่บอกตอนแรกว่าอันนี้ถือเป็นเกณฑ์ที่ต้องเข้าใจก่อนที่จะมาเลือกตัวจัด
อืม
อย่างนี้ครับ
ครับ
หรือบางคนนะครับอาจจะ challenge ไปเลยก็ได้อย่างเช่นเด็กจบใหม่ทำงานไม่นานแล้วปรากฏว่ามีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง ปรากฏว่าอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ก็มีตั๋วโปรโมชั่นอะไรเต็มไปหมดนะครับซึ่งก็ไม่ได้แพงมากมายแล้วแต่เงินเก็บเงินออมเนี่ยมันก็ยังไม่พอคุณอาจจะ
อืม ครับ
challenge ตัวเองแบบนี้ก็ได้เงินก้อนนี้เป็นเงินเย็นอยู่แล้ว เป็นเงินเย็นอยู่แล้วไปเที่ยวต่างประเทศนี่ไม่ได้ไปมันก็ไม่เสียหายถูกไหมครับ
อืมฮึ อืมฮึ
คุณอาจจะบอกว่าคุณจะไปลงทุนในหุ้น
อืม
แล้ว2 ปีผมเชื่อเคยเจอพูดคุยกันเจอคนที่มีแนวคิดแบบนี้บอกว่าไปลงหุ้นแล้ว2 ปี นะครับเขากล่าวว่าไอ้ตรงนี้มันงอกเงยขึ้นมา
อืม
เพื่อได้สักเท่าไหร่คุณก็จะไปเที่ยว
อืม
ในประเทศที่คุณคิดว่าบัตเจตตรงนี้พอแต่ถ้ามันไม่ได้
ถ้าไม่งอกก็ไม่เป็นไร
ไม่งอกก็เก็บยาวไป
อื
นะครับไม่เก็บยาวไปแต่สำคัญคือต้องเป็นเงินเย็นก่อนไม่ใช่มีข้อจำกัดแค่2
ม ครับ
ปี
อืม
นะครับถ้างอกก็เอาออกมา
อืม
เอาอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมเพราะว่าเราถือว่าโจทย์ คือวัตถุประสงค์การใช้เงินเนี่ยไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่มีความสำคัญมาก
อืม
เป็นปานกลางน้อยถึงปานกลาง
ครับ
อย่างเงี้ยครับก็เราสามารถจะมีการปรับการคิดได้แต่แบบนี้คุณก็ไม่ต้องเอากองที่มีการจ่ายปันผลละคุณเอากองที่มันสะสมยาวไป
อืมอืม
อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นตัวอย่าง คือพวกนี้ไม่มีสูตรตายตัวครับแต่ว่าเราสามารถคิดคือถ้าสมมติเราวางข้อจำกัดของเราวางช่องทางที่เราจะยืดหยุ่นได้แค่ไหนวางปุ๊บเราเอากองทุนมาจับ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 อันนี้ไม่ยากครับ
อ่าฮะ อืมครับ อ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวมาว่ากันอ่ะแต่นี้ถ้า ยาวๆแล้วก็มองในแง่การลงทุนระยะยาวแน่นอนคำตอบมันก็คงเป็นพวกกองทุนหุ้นเนี่ยแต่แล้วก็ทีนี้บรรดามนุษย์เงินเดือนคนมีรายได้ก็อาจจะต้องคิดถึงกองทุนที่มันลดหย่อนภาษีด้วยควบคู่ไปอะไรเงี้ยเนาะ อืม
ได้ครับ
ครับ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
อ่ะกลับเข้าสู่รายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover นะครับ มาคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งโจทย์นะฮะแล้วก็คัดเลือกกองทุนแบบง่ายๆนะครับ มีคำถามนิดนึงครับคุณเสกครับว่าถ้าจะลงทุนในกองทุนรวมบัวหลวง กองทุนเปิดบัวหลวงร่วมทุน BCAP นะฮะตรงนี้เนี่ยมันจะเหมาะกับ
นี่มันนานแล้วนะ BCAP เนี่ยใช่ไหม
ประเภทไหนอย่างไร
BCAP บัวหลวงร่วมทุนกองเก่าแล้วครับเพียงแต่
อืม
ครับ
ว่ากองนี้ตั้งขึ้นมาในช่วงก่อนวิกฤตเศรษฐกิจเป็นกองทุนพยุงหุ้นในยุค รัฐบาลก่อนที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขายตอนนั้นมันจะเป็นขายกรณีพิเศษมันก็เลยไม่ได้กำหนดให้ธนาคารกรุงเทพเป็นตัวแทนขาย
อ่าฮะ อ่า
อืม
กองนี้ก็เลยถ้าจะซื้อขายก็จะซื้อขายที่บลจ.บัวหลวง
ครับ
อ่า
นะครับอันนี้เนี่ยต้องรบกวนทางผู้สนใจลงทุนมาที่เราก่อนแต่ว่า
ทำไมเขาสนใจอ่ะ
เอออันนี้มีคำถามจากคุณพึ่ง
คือ
รู้สึกมีคำถามมาสองสาม
อืม
คำถามเหมือนกัน
BCAP Performance ดีครับตัว
อ๋อเหรอ
BCAP Performance ค่อนข้างดีเพียงแต่ว่าจริงๆต้องเล่าอย่างนี้ว่า BCAP กับบัวแก้วปันผลเนี่ยพอร์ตคล้ายๆกันเลย
อืม
พอร์ตคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่า BCAP เนี่ยเนื่องจากตอนนั้นมันมีกองพิเศษตั้งขึ้นมาเฉพาะกลุ่มที่สำหรับจะระดมเงินมาช่วยตรงนั้นเนี่ยนะครับการจ่ายปันผลเนี่ยมันกำหนดไว้4ครั้งต่อปี
อือฮึ อ๋ออ่าใจ
อืม
ครับแล้วก็จะมี
ปันผลบ่อยว่างั้น
ใช่แล้วก็จะมีรายละเอียดอีกนิดๆหน่อยๆที่มันจะต่างจากบัวแก้วปันผลนะครับแต่เรียนว่าโดยพอร์ตแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกับ
อืม อืม
ตัวบัวแก้วปันผล
อืม
อืม
มีส่วนต่างเรื่อง management fee ที่จะต่างกันอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับจะถูกกว่า
แล้วทำไม NAV มันถูกจังสาม
NAV มันถูกเพราะว่ามันออกเวลามันขึ้นมามันก็ถูกตัดจ่ายปันผลหมดนะครับ
อ๋อครับ
อืม
เวลาจ่ายปันผลของกองทุนเนี่ยมันดูเป็นงว
ครับครับ อืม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 
ดปีบัญชีอะครับ คือเหมือนหุ้นเนี่ยสมมติว่าหุ้น
เพราะนั้น ไอ้ตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่อยากได้ปันผลเป็นรอบๆสม่ำเสมออ่าฮะ
ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าก็เป็นหุ้นนะก็กลับไปโจทย์เมื่อกี้ว่ามันไม่แน่นอนนะ
อืม
มันมีความเป็นหุ้นของมันอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าจะซื้อนี่ต้องไปซื้อที่บลจบัวหลวงไปซื้อที่แบงก์ไม่ได้
ใช่ครับแบงค์ไม่ได้เป็นตัวแทนขายครับแต่ว่าเดี๋ยวเรากำลังจะพัฒนาระบบตรงนี้ให้สามารถทำทางธุรกรรมทางออนไลน์ของ
อื ม ครับครับ
BCAP ได้
อืม
นะครับตอนนี้จริงๆลูกค้า BCAP ที่เป็นลูกค้าปัจจุบันเนี่ยสามารถทำทางออนไลน์ได้แล้วหมายถึงว่าเป็นเว็บของบลจ.บัวหลวงที่เราทำขึ้นมาเพื่อรองรับเพราะเราเข้าใจเรื่องการเดินทางในปัจจุบันนะครับ
อื ม
แต่เรื่องของการเปิดบัญชีกันอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรากำลังทีมงานทางคุณวินัยกำลัง develop ตรงนี้เพื่อพัฒนา
ทำไมมันเริ่มฮิตคนไปเห็นว่าผลตอบแทนดีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แล้วมันจ่ายปันผลสม่ำเสมอกว่าไงเพราะว่ามัน
อ๋
อืม
จ่ายเป็นไตรมาส
อครับครับครับ
ใช่แต่ถ้าถามถึงพอร์ตกับตัวเลข
อืม
performance จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันแบบมีนัยยะผมดูให้ตอนนี้ก็ได้สำหรับ
เหมือนบัวแก้ว อ๋อฮะ
ก็อันนี้เป็นทางเลือกนะครับเราไม่ได้บอกว่ากองไหนมันดีกว่ากองไหนหรอกเพราะมันก็พอร์ตคล้ายๆกัน
อ๋อฮะ อ๋อฮะ
คือบางคนเขาก็ชอบที่ตัว บัวหลวงร่วมทุนมันจ่ายสม่ำเสมออย่างนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งบัวหลวงร่วมทุนเรียนอีกนิดนึงว่ามันไม่มี
อ๋อ
exit fee เพราะตอนนั้นที่มัน
อืม
อืม
ตั้งเนี่ยมันเป็นตั้งเป็นนโยบายพิเศษขึ้นมาตอนนั้น
อืม
มันก็เลยมีความเรียกว่าอะไรเขย่งกับบัวแก้วปันผลอยู่นิดหน่อยแต่
อืม
อืม
ก็ถ้าดูตัวเลขนะครับ performance 1 ปีละกัน performance 1 ปีบัวแก้วปันผล 23.46 บัวหลวงร่วมทุน
อืม
24.15 นะครับข้อมูลอันนี้ย้อนหลังไปถึง30ธันวานะครับ
อืม
as of 30ธันวาก็คือเข้าปีที่แล้วนั่นแหละ
อืม
performance ปีที่แล้ว
ครับ
ก็จะเห็นว่าต่างกันอยู่ประมาณ 1.5 แล้วก็ถ้าบัวแก้วปันผลมี exit fee ก็จะอีกนิดหน่อย
อืม
นะครับแต่ก็ถ้าดูกันจริงๆมันยาวๆมันก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากมายนัก
อืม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 
เนี่ยครับ
ครับอ่ะกลับมาคำถามว่าอ่ะตอนนี้ถ้าเราระยะยาวเนี่ยเราก็คงจะเน้นเรื่องกองทุนหุ้นแหละอ่ะทีนี้หลักคิดทำไงดี
ก็ถ้าระยะยาวเน้นกองทุนหุ้นนะครับระยะยาวแล้วอยากได้ระหว่างทางไหม
อืม
และอย่างได้บอกระยะยาวเพื่อเกษียณระหว่างทางไม่เอาอยู่แล้วต้องไว้ตอนปลาย
อืม
อืม
ถูกไหมครับถ้าสมมุติว่าเป็นบุคคลธรรมดามีรายได้ที่ต้องเสียภาษีบุคคลธรรมดาอยู่
อืม
RMF ตอบโจทย์เพราะคุณจะได้เรื่องภาษีเพิ่มขึ้นมา
อืม
สามารถลง LTF ก็ได้เพราะได้ภาษีเพิ่มอีกส่วนหนึ่งมาช่วย
อืม
นะครับอันนี้ก็ว่ากันยาวๆอยู่ในเงื่อนไขว่าคุณ สามารถรับเงื่อนไขของ RMF LTF ได้หรือเปล่าซึ่งปัจจุบันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับคนที่มีเงินเย็นแล้ว
ครับ
นะครับเราพบ
นี่ ผมเจอคำถามที่ถามผมบ่อยนะก็คือบอกว่าเอ๊ะระหว่าง RMF กับ LTF เนี่ยโอเคมันได้ลดหย่อนภาษี 15% เหมือนกันเนี่ยนะไม่เกิน 500,000 เนี่ยแต่นี้เวลาเลือกเนี่ย ต้องตัดสินใจเนื่องจากมีเม็ดเงินที่จะไปลง 15%เนี่ยมันก็เยอะนะสำหรับบางคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมีภาระอย่างอื่นอยู่เนี่ย เขาบอกว่าเอ๊ะเลือกอะไรดีแล้วส่วนใหญ่อย่างคุณแสบเนี่ยคุณแสบก็บอกเลือก LTF
อืมทางเดินผมยังไกลอยู่
คือไม่ค่อย
อืม
ไป RMF คุณเสกสรรคิดว่าไง
หนึ่งก็คือว่าบอกว่า15เลือกได้ 15% จะเอา R หรือ L 2 คำ
คือถ้ามันซื้อสองอย่างมัน 30%เลยนะ ซึ่งมันก็สาหัสเกินไปสำหรับหลายๆคน
คือ มันอยู่กับคนนะครับมันอยู่กับคนอย่างผมเองเนี่ยผมก็สาหัสถ้าต้องซื้อขนาดนั้น
อือฮึ อืม
อืม
นะครับเราก็ดูว่าจริงๆเป็นยังไงแต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกเพียงหนึ่งคุณอาจจะคิดในการเก็บ RMF สักครึ่ง LTF สักครึ่งแล้วประมาณ 7% ก็ได้
อืม half half ว่างั้น
ใช่มันไม่ได้บังคับว่าคุณจะต้อง
อืม
15%
อืมอืม
นะครับถามว่าทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไม่บังคับตัวเองให้เก็บเพื่อ RMF นะครับเป็น L อย่างเดียวอ่ะเราไม่มีอะไรที่มัดตัวเองว่าอนาคตเราจะมีเงินเก็บแน่
อืม อืม พอถึงเวลา LTF ก็ครบกำหนดกระดันทะลึ่งขายอีกอืมอืม
มันเผลอใช่มันเผลออันนี้พูดโดยธรรมชาติของมนุษย์เลยไม่ได้หมายถึงบุคคลท่านใด
อืม อืมอืม
อือฮึ
ครับ
นะครับ สองคุณแสบเองเลือก LTF เพราะคุณแสบเป็นมนุษย์ที่อยู่กับหุ้นอยู่แล้ว
อืม
อยู่กับข่าวอยู่กับมีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอืม
คุณแอฟก็ได้แต่ว่าผมบอกว่าคุณแสบตอนนี้มีลูกเล็ก
อืม
อืม
นะครับเก็บออมให้ลูกหรือยัง
อืม
นะครับเตรียมตัวสำหรับอนาคตหรือเปล่าอย่าคาดหวังว่าเราจะได้รับการเลี้ยงดูจากเขาอันนี้ไม่ได้หมายถึงลูกคุณแสบจะไม่เลี้ยงนะ
ทำหน้าเหลอเลยเก็บออมให้ลูกหรือยังทำหน้าเหลอเลย
ครับ
อืม
แต่อนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนเก็บเพื่อตัวเองไว้ผมมิดว่าอย่างกรณีคุณแสบเนี่ยควรจะต้องใส่ RMF บ้างละ
อืมอืม
ไม่มีเลย
ไม่มีเพราะว่าผมเอา LTF เนี่ยไปให้ลูกไงเออคือเราก็สะสมไปทุกปีปีละ
อืม อ๋อ ดันกลับด้าน
ก็
แสน
เขาซะอีกอืม
ทำได้คือใช่เราก็ได้ประโยชน์ตรงนั้นแล้วก็เงินเก็บตรงนี้เรามองให้ลูกได้ด้วย
อืมมัน
อืม
อย่าง
อยู่ที่
อืม
เงี้ยครับ
วัตถุประสงค์อืมนะฮะ
ครับ
ใช่ใช่
แต่นี้คนส่วนใหญ่มันจะไปตัดสินใจที่แบบเอาใกล้ดีกว่าเว้ยขี้เกียจยาวก็คืออ้าว5
อืม
ปี7 ปีเดี๋ยวขายได้ละแล้วยิ่งอย่างปีเนี้ยนะหุ้นขึ้นตอนต้นฤดูเนี่ยนะ
ครับ
พอขายเลยพอครบกำหนดโอ้โหกำไรเยอะเว้ย
อืม เออ
ขายเลยเอาเงินไปใช้อีก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคนจะสะสม RMF แบบว่าคล้ายๆ LTF นะ 48 อายุ 48 เนี่ยก็สะสมไป
คืออะไรไม่เข้าใจ
RMF เพราะว่ามันขายได้55ไง
อ๋อเอามันสั้นไปไหมคุณแสบมาซื้อ
ใช่ไหม
RMF ตอน 48 โอ้โห
คืองี้วิธีคิดแบบคุณแสบเนี่ยคือวิธีคิดของคนที่เอาเรื่องเงื่อนไขแล้วมาคิดแบ็กกลับ
ใช
ค่รับครับ
ใช่ใช่
นะครับแต่ผิดนะครับผมย้ำว่าผิด
เออ
มันไม่ได้โบกผลน่ะ
คุณไม่มีเวลาการเก็บเงินแค่7
เอาให้ถูก
มันสั้นเกินไป
ปีแล้วพอหรอกคุณไม่มีทางเก็บเงินแค่7ปีแล้วพอใช้เกษียณ
อืม อืม
คุณทำงานเกิดมาจนเรียนจบอายุ20 ทำงานจนอายุ60มีเวลา 40ปีคุณจะอยู่จะอีกกี่ปีถ้าคุณอยู่อีก20นั่นคืออีก
อืมฮึ อืม
25% ของชีวิต
อืม
อืม
นะครับยังไงคุณต้องมีเงินเก็บมากกว่านั้นคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมเก็บวิธีอื่นอยู่ผมก็ถามว่าแล้ววิธีเก็บวิธีอื่นทำไมไม่มาใส่ RMF ล่ะเพื่อให้มันได้ประโยชน์ทางภาษีเพิ่มไปซะเพราะยังไงคุณก็เก็บเพื่อเกษียณอยู่แล้ว
อืม อืม
อืมอืม
นะครับอันนี้ผมย้ำเลยว่า มีความจำเป็น
อืม
นะครับ
อืม
คืออย่าตั้งโจทย์แบบนี้อย่าตั้งโจทย์ด้วย
ใช่ไม่ควร
คือผม
เงื่อนไข
ครับไม่ควร
เนี่ยมีความรู้สึกว่าเนื่องจากผมเนี่ยผ่านประสบการณ์เลวร้ายมาแล้วผมเสียท่าเหมือนคุณเนี่ยคือผมไม่ได้ลง RMF ตั้งแต่ต้นเนี่ย แล้วผมให้ผมนึกย้อนนะผมว่าโอ้โหถ้ารู้ตอนนั้นกูลง RMF นึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกคุณว่า
เพราะผลตอบแทนมันดี
ไม่คือมันก็เหมือนถ้าเราลงในหุ้นนะไม่มันก็คือกองทุนหุ้นเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหมแต่เพียงแต่ว่าถ้าลง RMF เนี่ยโดยเงื่อนไขมันบีบเราให้เราต้องลงไปเรื่อยๆไงมันสร้างสภาพบังคับให้เรา
อืม ครับ
แล้วเราก็จะไม่ขายระหว่างทางแต่เมื่อไหร่ที่คุณลง
อืม
LTF เนี่ยมันทนกลิ่นยั่วยวนไม่ไหวบางครั้งไง
อืมบางคนก็โลโอเวอร์ไป
เออซึ่งมันไม่เกิดผล
เออ
แต่ถ้าคุณลองนึกว่าเอาคิดง่ายๆตามสูตรสำเร็จว่าถ้าคุณมีเงินตั้งต้นที่มันมากพอแล้วคุณไปลงไว้ต่อให้คุณลง
อืม
LTF สัก ทำงานใหม่ๆนะแล้วคุณทำไปถึงสักอายุ40แล้วคุณไม่ลงเพิ่มเลยนะเลิกซื้อ LTF เลยนะไอ้เงินก้อนที่คุณลงไปในช่วง25จนถึง40เนี่ยแล้วปล่อยให้มันทำงานต่อเนี่ยนะ มันก็ได้นะ
อืม อืมใช่
แต่ว่า IMF เนี่ยคุณลงไปเรื่อยๆสิลงไปเรื่อย
ครับอื
แต่คุณอย่าไปเอาเงื่อนไขเรื่องเวลามาเป็นตัวว่าเฮ้ยมันครบ7แล้วขายได้แล้วเว้ยหรือ RMF เฮ้ยไปลงเอา48แล้วกันเดี๋ยว5ปีขายได้แล้วเว้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น
ครับ อ่า
ก็อย่างนี้ก็ได้ครับถ้าเรากังวลว่าเราลงไปแล้วมันผูกพันมันรัดมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายใจอย่างเงี้ยเราสามารถกำหนดเงินที่เราคิดว่าเราพอเหมาะพอสมนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปใส่เต็มอย่างผมเริ่มต้นเนี่ยผมเริ่มมา
อืม
RMF ตั้งแต่ผมอายุ20กว่าๆนะครับแต่ผมเก็บแค่10,000
อืม อืม
อืม
ต่อปี
ใช่แล้วถึงเวลามันเราเพิ่มเราพอเรามีรายได้เพิ่มขึ้นเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกันไป
อืม
นะครับมันได้ประโยชน์ตรงนั้นเอง
เอ๊ะคุณเสกสรรเนี่ยตอนนี้มีเป็น10
อืม
ล้านแล้ว
โอ้ยคุณรัชพล จุดธูปเลยครับ ยังไม่ถึงหรอกเพียงแต่ว่าเราเองเราก็เห็นตัวเลขที่มันงอกเงยขึ้นมานะครับเงินมันไม่ได้เยอะมากมายสำหรับเราแต่ว่าเอ้ยถ้าเราไม่เริ่มทำตั้งแต่วันนู้นในวันนี้เราก็ไม่มีตรงนี้
อืม แล้วผมว่าข้อดีของมันเนี่ยถ้าว่าลองเริ่มทำมันเห็นผลคุณแสบแล้วเราจะมีความรู้สึกว่าไอ้คำว่าให้เงินทำงานเนี่ยเราจะเข้าใจมันเลยนะ
อืม
ว่าเฮ้ย
อืม
มันคืออะไร
อืม
คือถ้าใครไม่แน่ใจว่าเก็บยาวแล้วไม่แน่นะครับให้คุณเริ่มที่กองที่มีจ่ายปันผลหรือมี
คือเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเลย
auto redeem ก็ได้
อืม
ครับ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยเงินหลักมันยังอยู่แล้วส่วนกำไรมันได้ออกมาใช้
อืม
นะครับอย่างของขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมเลยละกันอย่างบลจ.บัวหลวงเนี่ยตั้งแต่ปลายปีก็คือกอง B High Yield เราก็มีการขายคืนอัตโนมัติประจำไตรมาสออกมานะครับทั้ง2กอง
อืม
แล้วก็ บัวหลวงปัจจัย4ผู้ระยะยาวปันผลกอง LTF ใหม่ของเราเนี่ยก็ได้รับความนิยมจากผู้ลงทุนมากเพราะว่าพอเป็น7ปีปฏิทินปุ๊บก็มีส่วนหนึ่งที่เขาอยากได้ปันผลมาเพราะว่า
อืมอืม
อืม
7ปีมันยาวใช่ไหม
อืมอืม อืมอืม
อืม
ก็ไซส์กองตอนจดทะเบียนนะ 5,000 ล้านเมื่อปลายตุลา
อืม
นะครับเต็ม 5,000 ล้านไปแล้วตอนนี้เพิ่งขอจดเพิ่มอีก
อืม
10,000 ล้านเป็น 15,000
อืมอืม
ครับ
นะครับโตเร็วมากภายใน2เดือนนิดๆเองขึ้นมาประมาณ
อืมอืม
5,000 สำหรับ
ครับ
LTF ที่มีเงื่อนไข
ครับ
อืม
แล้วก็บัวแก้วปันผลก็ประกาศจ่ายปันผลแล้วนะครับ
เอาละฮะ
อืม
อืม
โดยที่จะจ่ายคืนให้ผู้ลงทุนวันที่ 17 มกราคมที่อัตรา 0.518
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็ B สิริ ก็จ่ายปันผลเหมือนกัน
อืม
0.09 บาทก็คือ9 สตางค์
อ่ะเรียกได้ว่าคุ้มค่ากันหมดแหละนะครับเอาวันนี้ขอบคุณมากนะฮะหมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ